นี่เป็นสิทธิ์หนึ่งที่คนต่างชาติอย่างเราที่เข้ามาอยู่ที่เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นทำไมเราจะไม่ทำล่ะ มีเคสอะไรที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนะคะ หรือสามีตัวเองเนี่ย การที่เราเป็นคนฝรั่งเศสเนี่ย มันก็ย่อมทำอะไรจัดการอะไรได้ง่ายกว่า หรือว่ามันค่อนข้าง secure กับตัวเรา หรือว่ามันยุติธรรมกว่านั่นเองนะคะ เป็นข้อมูลของ Prefecture เลย ซึ่งมันดีมากอะค่ะ จนอยากจะเอามาแชร์ อยากจะเอามาทำเป็น session ให้คนที่กำลังจะขอสัญชาติอะมีประโยชน์แน่นอน คือเจนจะบอก trick เลยว่าถ้าเขาถามแบบนี้ สิ่งที่คุณตอบคุณควรจะตอบใน way ไหนที่มันจะทำให้คุณได้คะแนน หรือคุณไม่ควรตอบใน way ไหน เพราะว่าคุณจะถูกหักคะแนนคำถามบางทีมันดู common หรือมันดูธรรมดา แต่จริง ๆ แล้วมันมี something behind อะค่ะ มันมีบางอย่างที่มันเป็นคำถามเชิงจิตวิทยานิดนึงด้วยเอาจริงมาดูกันนะคะว่าคำถามที่คุณน่ะมีสิทธิ์ที่จะโดนน่ะมันมีอะไรบ้าง